ขอลองหน่อยละกันนี่แน่วางหาเตะไปครับ ulti ไปครับ skill หนึ่งโอ้โหเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมรู้สึกถึงแก๊งล็อกเก็ต ลางไม่ดีอีกแล้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้โหกดแข็งไว้ก่อนละกัน ulti จะมาแล้วครับจูขวา ulti skill หนึ่ง
承太郎。ディオ。
pjy Gamer เสนอตอนอลิส patch ใหม่ ulti โคตรแรงการกลับมาของสายเจาะเวทในตำนานให้เสียบสายโดยลำโพง เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมวันนี้ผมมากับคอนเทนต์สนุกสนุกฮะเราจะจับอลิสเล่นสายเจาะเวทในตำนานครับคุณผู้ชมเพราะว่า patch ใหม่เนี่ยได้ทำการ buff อลิสขึ้นมาเยอะมากครับแต่ว่าผมจะสรุปเพียงสั้นๆนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นอลิส patch นี้โดยการออกของเวทเยอะๆนะครับ ulti ของอลิสจะแรงมากๆครับและ skill 2เราจะได้โล่เยอะมากและวิ่งไวมากๆครับกด skill 2ทีเดียวเนี่ยแว้นแบบว่า เลนล่างไปเลนบนเนี่ยไวสุดๆเลยนะฮะ item ก็จะประมาณนี้นะครับดาบเวทฟาร์มรองเท้าเจาะเวทนะฮะตามด้วยดาบแซดหน้ากากฮาร์ดล็อกเกอร์ครับมงกุฎลูกแก้วฟ้าเมื่อได้ของครบแล้วผมจะอัปเกรดหน้ากากฮาร์ดล็อกเกอร์เป็นเจาะเกราะขนนกครับผมเสร็จแล้วเราจะขายรองเท้าเจาะเกราะทิ้งเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีประมาณนี้ครับสำหรับ item พลังแฝงครับวันนี้ผมอยากเห็น ulti ของอลิสแบบแรงๆที่สุดเพราะงั้นผมจะจัดไปที่พลังแฝง Holy Thunder ครับพลังแฝงย่อยซ้ายย่อยขวาก็เน้นไปที่ความแรงสุดๆประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามการที่เราเอาอลิสเข้าป่าเนี่ยมันไม่ใช่ตัว meta นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะฟาร์มค่อนข้างช้าเราต้องเร่งฟาร์มนิดนึงครับด้วยการใช้ rune ตีเร็ว32หรือ Awake Spirit Stain นั่นเองฮะอย่างไรก็ตามครับการเล่นอลิสป่าเนี่ยเป็นการแหกตำราขั้นสุดนะครับใครที่จะไปเล่นตามต้องเล่นเป็นทีมเท่านั้นนะครับไม่ควรนำไป solo rank เด็ดขาดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมที่จะตะลุยไปกับอลิสสายเจาะเวทแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้1ครั้งแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอลิสเจาะเวทของเรานั่นเองนะครับผมนี่ patch ใหม่ปรับมาแบบนี้เราก็ต้องมาลองของกันหน่อยนะฮะเอ้ยฟอร์เรนอย่าเพิ่งมาใกล้เรานะเพื่อนนะฉันรู้ว่านาย patch เนี่ยกันซีซีนะ ulti เขาเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับฟอเรนติโนนะครับ ulti ปุ๊บกันซีซีปั๊บนะครับเป็นเวลา3วิถ้าเก็บดอกเพิ่มอีกครั้งละ1วินาทีครับสำหรับทุกๆดอกที่เขาเก็บนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับฟอเรนติโนนะครับส่วนอลิสของเรานะครับยิ่งมีพลังเวทเยอะเท่าไหร่นะคุณผู้ชมอลิสของเราจะยิ่งกด skill 2แล้ววิ่งไวเท่านั้นแถมยังได้โล่เพิ่มแล้วก็ damage ของ ulti ที่มาอย่างมหาศาลนะครับจังหวะนี้ไปอีกหนึ่งศพครับกับไอรีฮะเอ้ยยับปะเจออยากจะล้ำอย่างเอ้ยกดแข็งเฉยเลยอ่ะฟอเรนติโนนายกดแข็งอย่างนั้นเหรอจะไปไหนจ๊ะ เรียบร้อย ลงไปที่หัวพอดีเลยนะ headshot อ้าวคนนี้อยากโดนหรือเปล่าโอ้โไม่กล้าเข้าต่อครับป้อมมันยิงแรง <laughs> เฮ้ยด้านซ้ายมาว่ะฉันไปก่อนแล้วนะเพื่อนฉันไม่เหลือเลือดแล้วล่ะอ้าวจะทำอะไรเพื่อนผม stun พลาดไปนิดนึงครับคุณผู้ชมถอยก่อนดีกว่าฮะจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหดึงโดนนี่แน่ลง ulti ไปฮะกล้าเข้ามาหรือเปล่าเรียบร้อยหายไปเลยครับฮาเตะนะฮะ เนี่ยครับคือเมื่อก่อนเนี่ยอลิสเนี่ยจะไม่มี damage เท่าไหร่นะครับแบบ skill ulti อะไรอย่างเงี้ยไม่มี damage เลยครับไม่แรงเลยนะครับแต่ว่า patch นี้นะฮะมี damage ต้นมาให้มี damage ต้นแล้วก็มี damage แบบเรื่อยๆเขาเรียกว่าอะไรอะ damage ประเภท dot นะครับเป็น DPS เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าออกของเวทเยอะๆเนี่ยโบ๊ะแรกเนี่ยโดนแบบ 2-3 พันเลยนะครับแล้วก็มีไหลต่ออีกวิละประมาณ 400-500 นะครับ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าแบบว่าเทียบเป็น damage หมู่นะถ้าโดนสมมุติโดนดอกแรก 2,500 แล้วกัน5ตัวเนี่ย12,000เลยนะ ไม่ธรรมดานะครับอลิส patch นี้นะ ตรงกลางครับขอลองหน่อยละกันนี่แน่วางฮาเตะไปครับ เกินครึ่งหลอดอะ <laughs> แค่ ulti กับ skill 1โดนนะครับเกือบตายฮะจังหวะนี้ แต่ว่าฝั่งเขาเกือบตายแต่ว่าฝั่งเราตายหมด <laughs> คุ้มไหมเนี่ยนะครับ เล่นอลิสป่าก็จะตึงๆแบบนี้หน่อยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครจะไปเล่นตามนะแนะนำให้เล่นเป็นทีมเท่านั้นนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเอาอลิสไปเล่น support เนี่ยสามารถออกของเวทได้เลยนะครับอย่างเช่นตัดเลือด Forty Level อะไรอย่างเงี้ยครับจะทำให้อลิสคล่องตัวมากๆเพราะว่ากด skill 2แล้วจะวิ่งไวมากๆเลยครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ฮะฟลอเรนติโนเหมือนพยายามจะรำครับโอเคฮะเราได้หน้ากากฮาร์ดล็อกเกอร์มาแล้วครับเจาะเวทชิ้นแรกของเราอ้าวลงไปคุยกับรากมะม่วงก็ต้องโดนอลิสต่อนะจ๊ะเฮ้ยจังหวะนี้มีซาต้ามา จังหวะนี้เราต้องไล่ฆ่าเขาหน่อยแล้วจะไปไหนจ๊ะโอ้โหปาว่าวไปหนึ่งดอกบ้าจริงๆเลย แต่ว่าฉันจะตามต่อไป กด skill ลงข้างล่างมันลากยากครับคุณผู้ชม <laughs> กด skill ลงข้างล่างมันลากไม่ค่อยไปนะผมขอโทษทีครับ เข้าไป2ทีเลยทีเดียวนะฮะ จังหวะนี้ครับฟาร์มไหมครับนี่มีตีติดคีย์ด้วยนะฮะแล้วผมใส่รูนตีไว32มานั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ตรงนี้มีไอริอ้าวอยากลองของเหรอจ๊ะ <laughs> ulti 1ครั้ง skill 1 1ทีนะครับเกินครึ่งหลอดฮะโคตรแรงอะจังหวะนี้ <laughs> ไปดีกว่าครับเลือดเราไม่ค่อยมีครับ แล้วตรงนี้ มี monster ที่มีสีนะครับสีฟ้านะ ตีไปครับ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม นี่ฮะแต่ก็จะฟาร์มค่อนข้างช้านิดนึงนะครับคุณผู้ชม นะครับ นี่ก็แบบถือว่าเป็นการฝืนเล็กๆนะฮะ <laughs> ในการหยิบมาป่านะครับแต่ว่าอยากลอง test ดูนะครับว่าแบบว่าอลิสจะไปได้ไกลขนาดไหนนะฮะจังหวะนี้นี่ skill 1ครับอยู่ที่ประมาณ 1,700 ครับณจุดๆนี้ ตีไปเรียบร้อยฮะ ไปลุยกันต่อครับตรงกลางมีแกล็ก1คน ได้เวลาออกล่าแล้วโอ้ไม่ใช่แค่1คนแล้วล่ะเพียบไปหมดเลย <laughs> มาดิครับฟอร์เรนอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ patch นี้ลำคล่องเชียวนะไม่โดนซีซีอะฮะเฮ้ย นะครับฟอร์เรนเดินหนีออกไปแล้วโอเคตรงนี้มีใครให้เราเล่นไหมฮะโอ้โหเขามาเยอะมากคุณผู้ชมเดี๋ยวนะผมขอเล็งก่อน ulti ผมอีก1วิครับอ๋อ ulti ผมเพิ่งมาว่ะ โอเคสักหน่อยครับตรงนี้สักหน่อยครับตรงนี้เรียบร้อยฮะได้มา2ครับซาต้าฮะ โอ้โหเจ็บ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  โดนศพ <laughs> โดนศพแก๊กระเบิดนะครับ ฟาร์มต่อฮะ แต่ว่าเลือดผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่เป็นไรฮะมี skill 2เพิ่มโล่อยู่คุณผู้ชม นี่ ตอนนี้ได้โล่มาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเพราะว่าพลังเวทเราค่อนข้างมีแล้วนะฮะ ตรงกลางฟอเรนติโนเดินมาหาเราโอเค ตอนนี้นิกซ่อนตัวอยู่ครับเดี๋ยวผมจะล่อเฮ้ยเอาตัวนี้มาเฉยเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันครับแต่ว่าผมจะไม่มี ulti เล่นกับฟอร์เรนยังไงล่ะบ้าจริง หนีดอกหนีดอกเขาก่อน หนีดอกโอเคโอเคโอเคได้อยู่โอ้โหเขามี บ้าจริงๆฉันกำลังล่อซื้อฟอร์เรนฮายานายจะมาทำไมกันนะนี่แน่นี่แน่เกินครึ่งหลอดจะตายอยู่แล้วครับมาฮายาเตะจะตายอยู่แล้ว <laughs> แค่วาง ulti กับ skill 1นะเนี่ยโอเคครับ ตรงนี้อยากได้แก๊กเหลือเกินสวยครับเพื่อนตีไปครับไปไหนแล้วฟอร์เรน นะครับโอ้เสียดายจังนะ อุตส่าห์จะดักฟอร์เรนนะครับฮายามาก่อนนะเราก็เลยไม่มี ulti ไว้สู้กับฟอร์เรนนะครับ คือแบบผมบอกเลยนะอลิส patch เนี่ย ulti แรงมากๆ <laughs> แบบแรงเวอร์มากๆเลยนะครับ แต่ก็ดีแล้วนะครับให้อลิสมี damage นะครับ มันจะได้เล่นสนุกๆหน่อยนะครับแม้ว่าจะไปเล่น support ก็ตามนะครับ โอเคครับตรงกลาง ดัน creep สักหน่อยละกันอะจืบอะจืบ อ้าวเราได้ลูกแก้วแล้วครับคุณผู้ชมขอเก๋าหน่อยฮะโอ้โหกด sprint เลยทีเดียว <laughs> มันถึงยุคที่ต้องกด sprint วิ่งหนีอลิสแล้วอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ทุกคนหนีเราหมดแล้วครับทำยังไงดีนะฮะ ไอ้ อ้าวเจอแก๊กครับ ถอยก็ได้ครับจังหวะนี้ ไม่มีใครเปิดฮะโอเค ตีไปครับโอ้โหเดี๋ยวทำไมของตีผมอ่ะ โอ้โหหมดหลอดเลยผมต้องกลับบ้านว่ะ มาเตะเจอพลัง ulti ฉันหน่อยเป็นไงจะไปไหนโอ้ เอ้ยไอฮายาเตะทำไมมันหลบได้เยอะขนาดนี้วะเฮ้ย ไม่ ฉันละหงุดสละหงิดซะเหลือเกินบ้าจริง แก๊กก็ตามไม่พักนี่แน่ stun ไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมรู้สึกถึงแก๊งล็อกเก็ตลางไม่ดีอีกแล้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้โหกดแข็งไว้ก่อนละกัน ulti จะมาแล้วครับจูขวา ulti skill หนึ่ง
承太郎。
เรียบร้อยแตกครับ Double kill กลับบ้านดีกว่าคุณผู้ชมเลือดเท่านี้ ไปลุยกันต่อฮะตอนนี้เพื่อนเราตีป้อมกลางได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะต้องออกเจาะเกาะขนนกฮะขายรองเท้าทิ้งซื้อเป็น กันซีซีครับผมโอเค ไปลุยกันต่อครับนี่ตอนนี้ของอลิสของเรา full แล้วนะครับได้เจาะเกาะขนนกแล้วด้วยนะฮะมาดูกันว่า ulti เราจะแรงขนาดไหนครับคุณผู้ชมนะครับคันไม้คันมืออยากลองฮะลองกับไอรีนี่แหละตัวแรกครับ ulti ไปครับ skill หนึ่งโอ้โหเกือบตาย <laughs> แค่นี้ก็แบบ <laughs> โคตรแรงโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่งทำไมชอบมาตอน ulti ผมไม่มีวะเนี่ยเอ้ยโอ้โห บ้าจริงๆเลยฟอร์เรน แน่จริงแกก็มาตอนที่ฉันมี ulti สิฟ้า ชอบมาปิดท้ายอยู่นั่นนะเฮ้ยหมั่นไส้จริงๆเลย เฮ้ย ช็อตสุดท้ายผมจะกดลูกแก้วมันดันติดคีที่ 1,400 พอดีโอ้โหอย่างชอบ เฮ้ย แขนจะจัดอ้าวจังหวะนี้ครับ ให้ระบายอารมณ์หน่อยสิใครก็ได้อะ ulti ฉัน cooldown อีกแล้ว ฉันต้องรอ โอ้ยอย่าดูดเลย7 วิครับคุณผู้ชม6 วิมี ulti มีคนดึงเพื่อนเราไป ได้มา1กดแข็งไว้ ulti มาครับได้วาง ulti แต่ไม่มีฟอเรนติโน โอเคน่าจะต้องจบเกมแล้วล่ะครับ เอาไว้ไปแก้แค้นฟอเรนติโน วันหลังกันแล้วกันนะครับ ความแค้นนี้ไว้ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเรามีความแค้นอยู่ในใจ ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่น้องอลิสคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 34.3% โอเคครับสำหรับสกอร์เกมนี้อยู่ที่ kill 14 ตาย 3 assist 9 MVP 12.9 เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอลิสสายเจาะเวทนะครับ ulti ค่อนข้างแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ patch นี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าจะเล่นตามนะให้เอาไปเล่นในตำแหน่ง support นะครับสามารถออกของเวทได้อย่างเช่นตัดเลือดเบอร์ลิตอาโกนี่อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์ผม1ครั้งจากคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ